สวนเกษตรกรรมยั่งยืน เกษตรทฤษฎีใหม่ นายเสมอ ศรีน้อย หรือพ่อยง อยู่ที่บ้านเลขที่ หนึ่งแปดหก หมู่ หนึ่ง ตำบลศรีแก้ว อำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษ จากการคิดทำการเกษตรต่อยอด โครงการหนึ่งตำบล หนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ บนเนื้อที่จำนวน ห้า ไร่ เป็น สิบสาม ไร่ตามเนื้อที่ที่มีอยู่ ด้วยการลงทุนด้วยตนเอง เพื่อดำเนินโครงการต่อยอด โดยนำความรู้เรื่องเกษตรทฤษฎีใหม่ มาใช้เพื่อให้อยู่ได้อย่างพอเพียง และยั่งยืน ตามแนวความคิดการแบ่งพื้นที่ การเกษตรตามหลักทฤษฎีใหม่ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อัตราส่วน สามสิบ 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 สิบ พออยู่ พอกิน พอใช้ แบบพึ่งพาตนเอง และสามารถแบ่งปันและจำหน่ายได้ นายเสมอ ศรีน้อย ได้ทำการเกษตรบนพื้นที่ สิบสาม ไร่ โดยแบ่งเป็น พื้นที่นาข้าว สี่ ไร่ พื้นที่สระน้ำ คลองน้ำ
สองไร่
เพื่อเลี้ยงสัตว์น้ำ และปลาธรรมชาติ พื้นที่ปลูกพืช หก ไร่ ได้แก่ ไม้ผล ไม้ยืนต้น เช่น มะม่วง มะพร้าว หมาก พุทรา มะละกอ ไม้ประดู่ ไม้แดง ไม้สัก ไม้พะยูง และที่อยู่อาศัย และพื้นที่เลี้ยงปศุสัตว์ ได้แก่ ไก่พื้นบ้าน เป็ดไข่ รายได้ทางการเกษตรจากการทำกิจกรรมบนพื้นที่ สิบสาม ไร่ โดยรวมเฉลี่ย แปดหมื่นสามพัน บาทต่อปี และมีวิธีลดต้นทุน โดยวิธีเอาเศษวัสดุเหลือใช้ หรือวัสดุพืชผักต่างๆ ที่มีในท้องถิ่นมาใช้ให้เกิดประโยชน์ เช่น เศษอาหารที่เหลือจากการรับประทาน ก็นำมาเป็นอาหารให้ปลา เป็ด ไก่ หรือก็มีการปลูกผักต่างๆ เช่น ผักตำลึง หญ้า มะละกอสุก ที่เหลือจากการรับประทาน ก็นำมาเป็นอาหารปลาได้ ลดการใช้สารเคมี โดยวิธีการนำเศษฟางข้าว วัสดุเหลือใช้ มารองพื้น ในการปลูกพืช และเป็นการกำจัดวัชพืช ด้วยวิธีการธรรมชาติ เช่น มีการทำและใช้น้ำหมักชีวภาพเป็นต้น คุณพ่อเสมอ มีคติประจำตนที่ว่า ทนลำบากในวันนี้เพื่อความสุขีในวันหน้า และจะมีการวัดความสำเร็จของตัวเองปีต่อไป โดยจะมองว่า ปีนี้เราได้อะไรเพิ่มมา มากกว่าปีที่แล้วหรือไม่ ถ้าได้เพิ่มมา แสดงว่าเราประสบความสำเร็จ แต่ถ้าไม่ได้เพิ่ม แสดงว่าเราต้องปรับปรุงแก้ไขที่ตัวเรา โดยจะไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น
ครับผมคติประจำใจของพ่อก็คือ ทนลำบากวันนี้เพื่อความสุขีในวันหน้าก็คือลำบากตอนเด็กไปมีความสุขตอนแก่นะครับและก็มีข้อหนึ่งก็คือ คุณพ่อจะไม่คิดแข่งกับใครเพราะฉะนั้นพ่อจะแข่งกับตัวเอง ถ้าปีนี้ได้ขนาดนี้ปีหน้าได้เพิ่มขึ้นแสดงว่าเราประสบความสำเร็จแต่ถ้าปีหน้ามันไม่เพิ่มเราก็ต้องมาหาวิธีการแก้ไขว่าทำไมเราถึงไม่เพิ่ม ไม่ประสบความสำเร็จ
สำหรับวันนี้นะคะสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ สิบเอ็ด ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
การทำการเกษตรแบบคุณพ่อเสมอ ถือเป็นแบบอย่างเกษตรกรตัวอย่าง ในโครงการหนึ่งตำบล หนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ ที่สามารถขยายผล และต่อยอดโครงการได้เป็นอย่างดี สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ สิบเอ็ด หวังว่าการทำการเกษตรตามหลักทฤษฎีใหม่ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พออยู่ พอกิน พอใช้ แบบพึ่งตนเอง และสามารถแบ่งปันและจำหน่ายได้ ทำให้เกษตรพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน